สนับสนุนโดยแลคตาซอย
โอ้พี่อาร์ม
เล่นใหญ่มาก
โอ้กำลังดีเลยกำลังมาดีเลยพี่อาร์ม
เออ
สวัสดีครับรอนสวัสดีคร
สวัสดีครับพี่อาร์มครับสวัสดีทิพย์
สวัสดีพี่รอนค
ับ
ครับสวัสดีครั่
ะ
วันนี้พาน้องชายมาขายของครับคุณผู้ชมครับเอาน้องรอน
บสวัสดีทุกคนครับ ครับผม ครับ
หรือหลายคนเรียกว่ารอน AF
รอนเอฟครับผม
นะคะก่อน
นะครับ
ครับ
ที่จะเข้าเรื่องของแว่นอัปเดตผลงานนิดนึงเร็วๆนี้แฟนๆจะได้ดูละครเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับ ได้ครับ ครับผมก็สำหรับแฟนๆช่อง3นะครับผมมี
ครับ ละคร
The Cupid ครับผมซีรีส์ครับผมตอนกามเทพซ้อนกลนะครับ
อืม
ครับ
มีทั้งหมดเนี่ย8ตอนด้วยกันแต่ผมเนี่ยเล่นตอนที่6นะครับของบริษัทบอดคาสต์ครับของช่อง3นี่แหละ
ค่ะ อืม
ถูกต้อง
นี่ได้ข่าวว่าเรื่องนี้คุณเล่นเป็นตัวร้าย
หนึ่งเรื่อง ใช่ครับผมเรื่องนี้คือจริงๆแล้วว่าผมไม่อยากบอกว่า มันเดี๋ยวนี้ตัวละครมันมีความเป็นสีเทามากขึ้นนะครับ
มันมีความลึกของตัวละครว่าทำไมคุณต้องร้ายใช่ไหม
มันมีความลึกตัวละคร ใช่ครับคือมันจะมีเหตุผลให้คนดูรู้ว่าเฮ้ยเหตุผลความเป็นมาของตัวละครตัวนี้มันเป็นยังไงใช่ผมไม่อยากบอกเฮ้ยมันเป็นตัวร้ายซะทีเดียว
อ
ใช่ใช่
เป็นคืนไม่ดี
ม
ในเรื่อง
<laughs> เป็นคนไม่ดีครับ
นี้นักแสดงนำท่านอื่นก็คือคนนี้
โตโน
ใช่ครับก็คือพี่โน่ครับพี่โตโน่ครับน้องนิชาใช่
โตโน่ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่โตโน่รับมาเล่นกับช่อง3เรื่องแรกด้วย
อื
ถูกต้องครับผมแล้วก็
ม
เป็นยังไง
จะมีน้องแพรพิชาภาด้วยอีกหนึ่งคน
เข้ากันนี่มีเกรงกันบ้างไหม
อ๋อก็จริงๆแล้วคือมีโอกาสได้เจอกันตามอีเวนต์หรือตามงานต่างๆบ้างอยู่
ค่ะ
ร้องเพลงอยู่แล้วสายร้อง
แล้วก็เพราะพี่โน่ก็มาจาก The Star ไงผมก็มาจากบ้าน EF
อืม
นะก็โอเคครับ
เราลากกระเป๋าเหมือนกัน
<laughs> ลากกระเป๋าเหมือนกันนะ
ก็คือมาเจอกันเล่นละครด้วยกัน
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนมองว่ารอนเนี่ยยิ่งโตยิ่งหล่อ
อืม
อ๋อขอบคุณครับ
นี่ไม่เชื่อถามน้องพี่ดูสิเงียบเลย
หล่อม
อ๋อ
เดี๋
าก
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ยว
อืม
เห็นก็บอกว่ามันจะเหมือนกับว่าซิกแพคเริ่มมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ตาม วัย ครับ ซิกแพคเริ่มมา
เปิดโชว์ได้ไหมคะ
เปิดโชว์เดี๋ยวคนจะไม่สนใจแบรนด์แว่นของผมนะดูซิกแพคกัน
โอ้โห
เออ
อย่างเดียว
คือไม่ใช่เขากลัวนะครับเขากลัวคนลืมมองแว่นนะฮะเพราะว่าในตัว
ค่ะ อืม
teaser ที่ไปถ่ายกันมานี่โอ้แอบโชว์เหมือนกันนะ
ครับ นิดหน่อยนิดหน่อยครับผมขึ้นบนขึ้นบน
งั้นละครเคลียร์ก่อนว่า Cupid The Series
ครับ ใช่ครับผม
กามเทพ
กามเทพซ้อนกลครับ
ซ้อนกลซึ่งรับบท
ค่ะน่าจะได้ชมสักประมาณเดือนไหนดีคะ
ประมาณไหน
จริงๆเนี่ยคือตัว8เรื่องเนี่ยที่พี่หน่องบอกเอาไว้คือน่าจะเริ่มประมาณปลายปีครับ
ก็คือแล้วยาวเลย
อืม
ใช่หรืออาจจะมีแบ่งเป็น 4 4คือเดี๋ยวต้อง
โอ้โห
อ๋อ
รอทาง PR ออกมาให้เรียบร้อยก่อนนะ
ครับ
ได้เลย
ครับแต่ว่าตอนนี้คือThe Cupid เนี่ยมีผมเล่นแน่นอน
แต่ว่าในเรื่อง The Cupid เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องความรัก
ใช่ครับ
แล้วตัวเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้ครับความรัก
ยังโสดไหม
โสดครับ
เออ
โสดสนิทไม่เหมือนพี่ชายผมไง
ใช่ไหมหวาน
ไม่
ใช่
มากเล
เดี๋ยวดิ
<laughs> เริ่มหาเพื่อนแล้ว
ยอ่ะ
เดี๋ยวก็ที่เห็นชวนเพื่อนซีอย่างน้องกรีนมาทำแบรนด์ด้วยกันนึกว่าแบบกุ๊กกิ๊กกันมากกว่านั้นหรือเปล่า
ครับ อืม ครับ อ๋อเป็นเพื่อนกันครับ
พี่เข้าเรื่องงานเนี่ยเรา
<laughs> เอาละเอาละ
เปลี่ยนเรื่องแทบไม่ทันเลยอะ
เขาเรื่องตัวเองเลยโดนตัวเองเลย
แทบไม่ทันเลย
นะคือเป็นเพื่อนกันครับคือด้วยความที่เหมือนเราโตมาในบ้าน
ค่ะ
AF ด้วยกันเราเริ่มทำงานมาด้วยกันเนี่ยครับมันก็แล้วเราคือสายงานใกล้ๆกันด้วย
ครับ
ค่ะ
ก็เลยสนิท กันอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
แต่จริงๆแล้ว
ก็เลยชวนมาทำ
ในรุ่นหนึ่งคือสนิทกันหมด
อ่า
แต่ด้วยจังหวะคือจับพลัดจับผลูคือบังเอิญคุยกันแล้วก็เนี่ย
อืม
อ่า
ก็คือมันตกลงกันว่าเฮ้ยสนใจทำแบรนด์แว่นตาด้วยกัน
น่า นะฮะซึ่งเห็น
ครับ
นี่
บอกว่ามันมาจากความบังเอิญที่กำลังคุยว่าจะทำธุรกิจอยู่
ใช่คือผมมาคุย
แล้วกรีนได้ยิน
ถูกต้องผมคุยกับทีมงานของผมเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนก็คุยนู่นนี่อยากทำนู่นทำนี่นะนี่เฮ้ยสนใจเรื่องนี้แล้วกรีนได้ยิน
อ่า อ่า เป็นเจ้าพ่อโปรเจกต์
อืม
อยากใช้ชีวิตอยากเที่ยวไม่ค่อยได้เที่ยวนะฮะอ่ะ
ครับ
คุยว่าโปรเจกต์จะทำแว่นกรีนได้ยินแล้วยังไงต่อ
ใช่แล้ว นะครับก็เนี่ยครับสุดท้ายแล้วก็เลยเนี่ยออกมาเป็นเราคุยกันว่าคือเราอยากทำแบรนด์แว่นตาที่เราชอบไม้กันด้วย
อ่
ค่ะ
อยากจะเอาไม้เป็นส่วนประกอบครับแล้วก็เรียกได้
า อ่า
อืม
ว่าคือคนจะมองว่าไม้เนี่ยเป็นสินค้าเฉพาะกลุ่มใช่ไหมครับ
ครับครับ
ค่ะ
เราก็เลยพยายามปรับให้มันดูมีความทันสมัยมีความแฟชั่นมากขึ้น
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็จะออกมา2รุ่นครับก็จะเป็นตัว
อืมอันไหนบ้าง
เขาเรียกว่าตัวนี้เป็น Original Hood ครับ
Original Hood
นี่เป็นรุ่นแรกเลยปะคะ
เป็นรุ่นแรกครับสังเกตว่ามันจะมีเป็นความเป็นไม้ค่อนข้างสูง
อ๋อ
อ่ะ
เป็นกรอบไม้หมดซึ่งมี3สีนะครับ
อ๋ออันนี้นี่ขออนุญาต
อะไรบ้างอะ
ใช่ครับ
ให้กล้องเห็นชัดๆเลยนะฮะ
พี่รอนคะ
ใช่เป็นสีน้ำตาล
นี่เลยนะฮะ
มีสีน้ำตาลอันนี
นะครับใช่แล้วก็จะมีเป็น
นี่นะครั้บ
Red Wood ครับเป็นไม้แดง
โอ้เบามาก
อ่าที่ทิพย์ใส่เมื่อสัก
ใช่เป็น
ไม่หนัก
ครู่
Red Wood คือ
ด้วยนะ
อุ้ยเบามาก
เราเน้นกันว่าคือน้ำหนักต้องเบาเพราะว่าเราไม่อยากใส่ให้มันกด
ค่ะ เออเออ
อ่า
เพราะบางคนจะรู้สึกว่ามันจะเขาเรียกว่าใส่ยาก
เออ เป็นรอยร่องอะใช่ไหม
ใช่แล้วก็จริงๆแล้วคือมี Black Wood อีกหนึ่งอันครับ
อืม
ครับผม
แต่เมื่อเช้ารีบทีมงานรีบไปหน่อยเลย miss ไปหนึ่ง
เขาเรียกว่าขายด
<laughs> ขายดี
ี
เออหมดแล
วันนี้เลยไม่มีมาโช้ว์
ว
ใช่
สามสีในรุ่นแรก
อ่า
ใช่ครับผมส่วนรุ่นที่2จะเป็น
ค่ะ
Rider Hood ครับ
เดี๋ยวนี้คุณใส่สปริงให้มันแบบว่าขออนุญาตนะฮะนี่
เป็น
ได้ครับ
คือคนใส่แว่นจะรู้กันว่าเวลาใส่แว่นเนี่ยมันต้องแบบมีความยืดหยุ่น
ครับ
อืม
ใช่ครับ
ถูกไหมเพราะไม่ใช่ใส่แล้วแบบโอ้มันแบบติดแล้วก็ทำให้แบบเวลาเอียงมันผิดอะไรเงี้ย
อืม
ใช
นะฮะอันนี้คือนี่
ใช่
่
กลับมาที่เดิมเลยเห็นไหม
โอ้ดีจังเลย
แล้วน้ำหนักเบา
ครับ
นะฮะแล้วใส่ดูสิฮะ
โอ้โห
ยอดมากนะครับจากที่ลอยอยู่แล้ว
นี่มันนายแบบหรือเปล่า
ผมชอบ inner พี่อาร์มมาก
มาทะลุแว่นออกมาเลยอะ
<laughs> รู้ ใช่
ข้อดีของไม้เป็นยังไงบ้างพี่รอนคะ
ครับ คือจริงๆแล้วผมว่ามันมีกลุ่มคนที่เขาชอบตัวงานไม้อยู่แล้วแล้วผมรู้สึกว่า
อ่า อ่าอ่า
มันคลาสสิกครับ
อืม
แล้วก็เราอยากจะปรับให้มันดูทันสมัยมากขึ้นอย่างเนี้ยยังมีความเป็นไม้สูงหน่อย
อืม ค่ะ
นี่น้องทิพย์ลองยัง
จะมีความคลาสสิก
ลองแล้ว
อ้าวซะหน่อยซะหน่อย
แต่ทีนี้ที่ทิปใส่ตอน
อ่ะลองอีกเอาลองอีกรุ่น
อ๋อ
ช่วงแรกนะ
มาเอาตอนแรก
ตอนแรกเลย
ใช่ใช่
ทิปใส่อันนี้
อ๋อเป็น
เป็น
สี red oak ใช่
เรด
redwood ครับ
เอา red
ที่มาของชื่อด้วย
ครับ
misterhoots
คือตอนแรกเนี่ยมันจริงๆชื่อจะเป็นมิสเตอร์กับ Mrs. แต่คือมันยาวเกินไงเพราะมีผู้หญิงกับผู้ชายแต่ผมรู้สึกว่าเราพอเราใช้ชื่อนี้มันดูเขาเรียกไง
อ่า อ่า
hood เนี่ยคือมาจากเสียงร้องของนกฮูกครับ
ค่ะ
ใช่แล้วก็เลย
อ๋อ
ลักษณะของแว่นตาอย่างเงี้ยเหมือนนกฮูก
อ่
อื
คือเราก็เลยเนี่ย
า
ม
ตัวโลโก้ก็จะเป็นเรื่องของ
อ๋อนกฮูก
คล้ายๆกับนกฮูก
เออมันเหมือนจริง
นะ
เออ
เหมือนจริง
ครับเราก็เลยแบบเฮ้ยนึกถึงนกฮูกนึกถึงอะไรบ้างเราก็เลยเอากิมมิคของเสียงร้อง
อ่า
ค่ะ
ของนกฮูกเนี่ยมาใช้เป็นแบรนด์
อื
ครับ
แว่นตา
ม
นะครับ
คุณภาพของไม้แล้วก็เลนส์ที่คุณคัดสรรมาบอกว่าคุณคัดมาทุกชิ้น
ครับ ใช่ครับผมคือเลนส์เนี่ยเป็นเลนส์ polarize ครับผมกันเขาเรียกว่ากันแสงแดดได้100%แล้วก็
อ๋อ
อยู่วง UV
ใช่100%เลยแล้วก็น้ำหนักของตัวเลนส์เนี่ยตกแล้วก็ไม่แตกด้วยครับ
หุยจริงเหรอ
ใช่ครับเพราะเดี๋ยวนี้คือบางทีนะเราไปไหนมาไหนบางทีมันตกลง
อ่ะเราใช่ใช่ใช่
ใช
มาบ้างเนี่ยครับผม่ใช่ส่วนคนที่ถ้าเกิดชอบความทันสมัยมากขึ้นเนี่ยจะเป็นรุ่นที่2คือ
อ่า
Rider Hood ครับ
อ่า
ไรเดอร์ฮูด
ตัวนี้นะคือจะเป็นไม้ส่วนหนึ่งแล้วก็จะเป็นเหล็ก
อ๋อ
ส่วนหนึ่งด้วย
อ๋อ
ใส่ก็จะมีเรื่องของเลนส์แฟลชต่างๆนะครับเป็น
ค่ะ
อืมอืม
แฟลชเงินเป็นแฟลชสีดำ
อ่า
นะครับอย่างเงี้ย
หนู
สีช
เข้ามา
ซึ่งตอนนี้กำลังฮิตเลย
า
ใช่และคือเบามากถ้าเกิดสังเกต
อ่า
ใช
ใส่เนี่ยคือจะเบา
่ แล้วก็ไม่เป็นร่องตรงจมูก
ครับผม
อ๋
ด้วย โดยเฉพาะสาวๆที่แต่ง
ถูกต้องเลย
ออ่
หน้าใส่ไม่อยาก
ใช่ครับ
า
ใส่แว่นเพราะว่าถอดออกมาปุ๊บโอ้โหร่อง
ใช่ครับ
เออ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 
มาอย่างนี้เลยแต่อันนี้ไม่เป็นนะ
พยายามจะออกแบบมาให้แบบว่า ตอบโจทย์คนใส่แว่นมากที่สุดนะครับผม
อ่า สำคัญไหมว่าคนใส่ต้องหน้าตาดีหรือว่าใส่แล้วจะหน้าตาดีขึ้น
ใส่แล้วต้องดูดีขึ้นสิครับ
คือเพราะเขาเห็นแบบทั้งกรีนทั้งรอนใส่เองแล้วมันดูหล่อมันดูเท่
<laughs> ครับ ครับผม
นะครับซึ่งแน่นอนว่านี่คือธุรกิจพูดได้เต็มปากคือของเราเอง
ใช่ครับก็เพิ่งเริ่มทำกันเองครับ
อืม
อืม
เล็กๆนะครับกับทีมที่แบบว่าเราเขาเรียกว่าไงเป็นทีมรุ่นพี่รุ่นน้องที่เราโตมาด้วยกันใช่
นะคะ อืม
อืม
ก็เพิ่งเริ่มทำ
ครับ
ทีนี้แบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างพอหุ้นกันกับเพื่อนๆแบบนี้
ครับ
อืม
ครับส่วนใหญ่คือทีมเราคือเราช่วยกันแหละครับก็จะมีส่วนของทีมงานที่เขาดูแลเรื่องของการแบบว่ารับส่งสินค้าต่างๆดูแลแบบว่าเรื่องของคุณภาพต่างๆใช่อย่างตัวเราหลักคือเราก็เป็น
ครับ อ่าก็ต้องมีทีมช่วย
PR
ฮะ
ค่ะ
นะครับเป็นตัวผมตัวกรีนอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นตัวโปรโมทแต่ว่าจริงๆก็คือเราช่วยกันหมดทุกส่วนแหละแ
อืม
อืม
ต่สุดท้ายแล้วคือพอเราทำงานตรงนี้คือเราก็มีโอกาสได้คนได้รู้จักเราไงครับก็เนี่ย
ครับ
ใช้ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่แบบว่าบอกต่อ
อ่ะ
นี่
นะก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าแต่ก่อนเราเป็นแบบนักร้องเป็น
นะ นักแสดง
ทำพิธีกรนักแสดงบ้างแต่นี้คือเปลี่ยนก็เป็นบทบาทใหม่ที่เพิ่มเข้ามา
อืม
ซึ่งไม่ใช่ว่า
ครับ
เออ
ไม่รับแล้วยังรับอยู่
ยังรับอยู่นะครับ
รับอยู่
นะครับละครซีรีส์นี่ยังรับอยู่
ทุกคนรับอยู่ครับ ใช่
คิวยัง
ถูกไหม
ครับผม
ได้นะคะ
ครับแล้วก็แน่นอนว่าร้องเพลงก็ยังรับ
อืม
ครับ
เพียงแต่ว่านี่เป็นธุรกิจเสริมเข้ามา
ใช่ครับ
นะ
อ่ะ
ผม
คะทีนี้พอเริ่มวางขายตอนนี้ประมาณกี่เดือนแล้วพี่รอนคะ
นี่ โอ้กล่องก็สวยนะ
ครับจริงๆเนี่ยเพิ่งเริ่มมาประมาณได้1 เดือนครับแล้วก็
หู1 เดือนเองเหรอ
ตอนนี้คือตัวหน้างานเนี่ยตอนนี้เรายังกำลังทำกันบ้านกำลังหากันอยู่แต่ว่าตอน
อื
อืม
นี้ที่เราขายหลักๆเนี่ยก็ยังเป็นขายออนไลน์ไปก่อน
ม
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Instagram นะครับ Facebook แล้วก็เว็บไซต์
อืม
ก็เป็นชื่อเดียวกันเลยคือ Mr. Hood Brand นะครับ
นี่
อืม
ลองดูกันได้ครับก็กำลังค่อยๆทำกันอยู่
นะคะ อย่างนี้ถ้าสมมติลูกค้ามาแล้วก็อุ้ยเลือกไม่ถูกเลยพี่รอนไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับสีไหนหรือว่ารูป
ครับ
อ่า
ทรงแบบไหนเรามีแนะนำเป็น
ครับผม
สมมุติ
พิเศษไหมคะ
ครับ
สาวๆเข้ามาอ้อนแบบว่าไม่รู้ว่าใช้ยังไง
ถ้าออนก็แจกฟรีเลยครับคนนี้
เดี๋ยว
พี่รอนคะ
<laughs> รอเลย
รู้สึกเป็นส่วนเกินทันทีทันใด
รีบเลยอ่ะพี่รอนคะ
อ่ะสมมุติเนี่ยสาวๆเข้ามาเขา
ใช่
สมมติว่า
ไม่รู้
พี่รอนหน้าหนูทรงกลม
คือ ครับผม
อ่า
ควรใส่สีไหนหรือว่าแบบไหนดี
เออ
จริงๆแล้วเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเรื่องพวกนี้คือมันเป็นเรื่องของสไตล์ความชอบของแต่ละ
อื
อ่
คนนะแล้วก็คือตอน
ม
า
นี้คนกำลังพูดอยู่ว่าทุกคนอยากลองกัน
ค่ะ
อ่า
และถึงผมกำลังรีบแบบหาหน้าร้านอยู่
อืม
อ่า
นะครับว่าจะสามารถลองกับใบหน้าได้ที่ไหนอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็จะมีจัดบูธครับตามงานต่างๆถ้าใคร
อ่ะ ครับ
อืม
อืม
ไปติดตามตามโซเชียลเนี่ยก็จะเห็น
ครับ
ก็ตามมากันได้
อืม
นะครับแต่อย่างที่บอกอะมันแล้วแต่คนชอบด้วย
อ่
ใช่
หลาย
า
ครับอ่ะสมมุติว่าถ้ารอนคิดว่าอย่างน้องทิพย์น่าจะประมาณ
อย่างหลายสไตล์
อ่า
ผมว่าอย่างถ้าเกิดเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับผมรู้สึกว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เขาจะชอบเป็นแบบ
ไหนดี อ่ะ
original hood
อ่
เอ
จะเป็นรุ่นนี้
า
อ
รุ่นนี้เลยนะแล้วก็อย่างทิปเป็นไงทิปขาวใช่ไหมครับ
รุ่นนี้ที่ออกมาตอนแรก ค่ะ
อ่า
ถ้าขาวเนี่ยก็บอกกับสีแดง
อ่า
red hood อย่างที่ทิปใส่เลยใช่ครับ
อ๋ออันที่ใส่ตอนแรกเลย
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
จริงๆคนครับคนขาวก็จะเป็นเนี่ยครับ
ถูกต้องแล้วใช่ไหม
red boot
อ่า
ไม่ก็เป็น brown boot ก็ได้
เออมันสวยจริง
ใช่ผู้ชายก็จะเป็นแบบ black boot เท่ๆหน่อย
ที่ชอบคือความเป็นไม้เนี่ยมันดูเหมือนกับตัว Mr. Hood ของเราที่บอกว่าเป็นเหมือนนกฮูก
ครับ ใช่ครับ
ส่วนขอบด้านล่างเนี่ยเป็นโลหะสักเล็กน้อย
อืม
ใช่ครับ
มันทำให้ดูแบบ bling แล้วหน้ามันใสขึ้น
ใช่ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะเราอยากจะปรับให้มันดูทันสมัยมากขึ้นด้วยครับใช่อย่างแต่ผู้หญิงจริงๆก็ใส่
จริงๆอ่า
leather hood ก็ได้ครับเพราะอย่างผู้หญิงบางคนที่ก็ชอบไปเลนแฟตอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า
ใส่อย่างเงี้ยก็ดู
ทันสมัย
ใช
ทันสมัยเหมือนกัน
มันดูวัยรุ่นขึ้น
่
ใส่ได้วัยรุ่นขึ้น
นะครับกระแสตอบรับดีมากโดยเฉพาะแฟนๆที่ตามรอแล้วก็ตามกรีนเอง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มาซื้ออุดหนุนต อนนี้เห็นบอกผลิตทันไหมเนี่ย
ผลิตทันผลิตทันครับ
<laughs> ยังทันอยู่นะ
ยินดีมากๆครับอยากให้ผลิตแบบ
ราคาประมาณเท่าไหร่เริ่มต้น
ครับผมคือราคานะครับก็จะเป็น 2 รุ่นครับอย่างตัว Original Hood เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกรอบไม้ที่แบบทั้งหมดเลย
อืม เออ
ค่ะ
ก็จะอยู่ที่
เออ
2,990 บาท
อื
อ่า
นะครับส่วนตัว
ม
Rider Hood เนี่ยจะมีเรื่องของ เขาเรียกว่าด้านข้างมันจะเป็นแบบ
ความเป็นโลหะ
พอเป็นโลหะมาผสมด้วยนะครับก็จะเป็นราคาอยู่ที่
อ่า ครับ
2,690
นี่นะคะก็สามารถมาซื้อกันได้
เออนะ
ใช่แล้ว
อืม นี่ด้านในนี่คือด้านหน้าเนี่ยเขาดูแบบเป็นไม้นะฮะ
นะครับ ครับ
อืม
แล้วก็จะมีแบบที่บอกข้างหลังคือก็จะเป็นอีกทรงหนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นอีก
ใช่
texture หนึ่ง
ใช่ครับ
ให้มันเหมาะกับสาวๆ คือวิธีการดูแลมันพอมัน
ใช่
ถูกต้อง
ลื่นๆมันๆปุ๊บเนี่ยมัน
แล้ว
ใช่
ดูแลง่ายกว่าเช็ดง่ายกว่า
นะคะ
แล้วก็โดนน้ำโดนอะไรได้หมดนะครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อแล้วก็ป้องกัน
ใช่
UV ได้ 100% ด้วยนะคะ
ป้องกันใช่ครับผม
โอ้โห
แบบนี้คนที่มีปัญหาเรื่องสายตา
ครับ
ครับ
ถามกันเข้ามาเยอะว่าอุ้ยเมื่อไหร่จะมีที่ทำออกมาเพื่อสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาบ้างจะมีไหมคะพี่รอนคะ
ครับ ครับผมพอหลังจากเราปล่อยเป็นแว่นแบบเขาเรียกว่าแว่นกันแดดมาแล้วใช่ไหมครับอีกประมาณสักไม่นานเกินรอครับเดือน2เดือนเนี่ยเดี๋ยวจะมีเป็นสำหรับคนที่อยากได้เป็นเลนส์ใส่สายตาด้วย
อ่า สำหรับพี่
อืม
นะ
เวลาใส่ไปกองถ่ายแบบอาจจะไม่ต้องแบบใส่คอนแทคเลนส์
ครับ ใช่ครับผม
สายตายาวอะเนาะ
สายตาสั้น พี่อาร์มเอง
ครับ
<laughs> โอเค
ก็จะมีมาเอาใจครับผมตรงนี้ด้วย
นะ อ่ะซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ถ้าใครที่สนใจอยากเอาง่ายๆ
ครับ
คืออยากเห็นอยากลองอยากเข้ามาซื้อตามได้ที่ไหนกันบ้างตอนนี้
ครับ ครับผมมีนะครับเฟซบุ๊กครับผมมี Instagram แล้วก็เว็บไซต์ครับ
อืม
Mr. Hood Brand นะฮะลองกดเข้าไปดูเดี๋ยวนี้ไม่ยากเลย
ครับ ไม่ยากเลยนะครับ
อืม
นะครับที่ขึ้นด้านล่าง
สะกดเลยแล้วกันน่ะ Mr.
ครับผม
Hood เติม
Hood
S ด้วย
ครับผมแล้วก็ brand.com ครับผม
นะครับ นะครับนี่คือ
นะส่วนใครอยากลองก็อาจจะไปรอตามงานที่ไปออก
ครับ
ใช
บูธนะ
ใช่ครับผม
่
คะเป็นเจ้าภาพโปรเจกต์แบบนี้นอกจาก Mr. Hoots
ครับ
อืม
มี plan อยากทำอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
เออ นั่นสิ
จริงๆแล้วก็คือเราคงผมอยากจะโฟกัสเรื่องของงานตรงนี้ให้มันดีก่อนเรื่องของ
อืม
ครับ
การแสดงพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะครับคือเหมือนเราอยากจะใช้ความสามารถไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้อง
อืม อ่า
การเต้นหรือการแสดงอะไรเงี้ยครับก็
ครับ
เราอยากจะเนี่ยพัฒนาตรงนี้ต่อไปเรื่อย
อ๋อ
ซึ่งเห็นบอกว่าการแสดงเฉพาะในเมืองไทยนี้ไม่พอแล้ว ล่าสุดเห็นบอกจะมี go inter
ๆใช่ครับผม
ไปเล่นหนังซีรีส์กับต่างประเทศเกาหลีด้วย
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างเริ่มยัง
ใช่ครับ ครับก็ตอนนี้คือเป็นโปรเจกต์พิเศษครับผมที่ทางเกาหลีกับไทยเนี่ยร่วมมือกันก็คือจะเป็นชื่อเรื่องว่า
อืม
Love and Lies ครับผม
อ่า
ชื่อเรื่องว่ากลรักเกมมายาชื่อไทยนะครับ
อา
โอ้ทำไม
ซึ่งได้คุณจางอีอูเป็นพระเอก
อ่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผมมีโอกาสได้ไป casting ครับ
อ่า
อ๋อ
และเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเพราะว่าทีมงานต่างๆเนี่ยเป็นทีมเกาหลีเลย
อื
โอ้โ
นะครับแล้วก็ตอนทำงานด้วยกันเนี่ย
ม
ห
คือคุณจางอีอูก็จะพูดภาษาเกาหลี
โอ
เกาหลีเลย
เราจะพูดภาษาไทย
้ๆๆนะคะ
อ่า
แล้วก็มีน้องมาเนี่ยเป็นนางเอกนะครับแล้วก็มีคุณเดวิดที่เป็นตัวร้ายในเรื่องจาก
อ๋อ
Descendant of the Sun
โอ้ใช
ใช่
่
Descendant of the Sun
ก็เป็นโอกาสที่ดีของผมมากๆครับซึ่ง
ที่จะไปกระทบไหล่ระดับอินเตอร์
ใช่ตอนนี้ครับปิดกล้องไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ถ่ายมาแล้ว
ถ่ายเรียบร้อยครับผม
อืม จบแล้ว
โอ้เป็นไงสนุกไหม
ใช่จบแล้วสนุกมากครับผมรู้สึกแบบต้องขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยที่ให้โอกาสเพราะว่าผมไป
อืม
cast แล้วก็
อ่า
เหมือนเขาสนใจในความเป็นแบบดูเป็นเอเชีย
โอ้โห
ของเราอะครับ
อ่า
ก็เนี่ยครับมีโอกาส
คมเข้มแบบไทย
ได้ไปร่วมงานกับเขาแล้วก็มันจะ on ที่ญี่ปุ่นครับผมเกาหลีไต้หวัน
อ่า แล้วก็
จีนแล้วก็ที่ไทยด้วย
นั่นแหละ
อืม
นะครับแต่ว่าช่องทางต่างๆเนี่ยเดี๋ยวน่าจะเดี๋ยวรอให้มันทาง PR ของเขาออกมาให้เรียบร้อยก่อนว่า
ค่
อ่า
จะ on air ที่ไหนยังไงแต่ว่าเนี่ยครับก็เป็นโอกาสที่ดีครับ
ะ
เดี๋ยวพอ on air ปั๊บคิวแน่นแล้วพี่จะเชิญมารายการยากไหม
โอ้ยยินดีครับผมพี่อาร์มพี่อาร์มกิ้งผมมาได้สบายมาก
แน่นะ แหม
ครับ
นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครสนใจเอาขายของตรงๆกันหน่อยถ้าใครสนใจแบรนด์นี้ของเราตามได้
ใช่ครับผม ได้ครับผมก็ขอฝากเอาไว้นะครับเป็นธุรกิจแรกที่ผมกับกรีนนะครับแล้วก็ทีมงานที่คือเป็นรุ่นพี่ที่ผมเขาเรียกว่าเราเรียนหนังสือมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆอ่ะนะแล้วก็เซตทีมมันขึ้นมาแล้วก็เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ผมก็ตั้งใจแล้วก็รักอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะมาบอกต่อนะครับสนใจครับผม
รัก ครับ ครับ
Mr. Hood Band นะครับ Facebook Fanpage ครับเว็บไซต์แล้วก็ Instagram นะครับสามารถเข้ามาอุดหนุนกันได้ติดตามกันได้เลย
นะ
อ๋อแล้วก็ที่สำคัญครับตอนนี้สามารถสั่งผ่าน
อะไรคะ
PayPal ได้แล้วด้วยรูดบัตรเครดิตนะครับ Worldwide ทั่วโลก
อ๋อ
ง่ายมาก
สบายเลย
ครับผมเพิ่งอนุมัติไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
นะคะ
ที่ผมชื่นชมน้องคนนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วครับเมื่อเขาทำธุรกิจทั้งหมดเหล่านี้เขากลับไปดูแลครอบครัว
ครับ
อื
ครับน่ารักมาก
ครับผม
มนะคะเดี๋ยวรอดูเมื่อไหร่หัวใจจะไม่โสดสักที
ครับ
จะได้มาเมาส์กัน
โอ้ น่าจะอีกนานครับ
นะรีบออกตัวรีบออกตัว
ใจแข็งใจแข็ง
อ๋อใจแข็งแข็งไหมลองเคาะดูสิ
Pineapple.
อ๋อนะฮะทีมงานบอกว่าเกาะติดกระแสเพราะว่าทราบว่าพี่รอนเป็นนักเต้น
ครับ ครับ
pen apple pen pineapple เต้นได้ยัง
ผมคือ ผมมาทำงานเยอะมากแล้วผมเพิ่งมาเห็นเนี่ยว่ามีแบบอะไรไม่ได้สักครู่นึงเนี่ย
เออเป็นกระแส
อยากเล่นใช่ไหม
อยากเล่นอ่ะแต่ยังเล่นไม่เป็นอ่ะทำ
มาจ้า
งั้นเรา
ไงอ่ะ
มาจ้าใส่
ใส่แว่นกันด้วยดีกว่า
ใส่แว่น
แว่น
วันนี้ขอบคุณ Mr. Hood ครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีน้องแหวนแหวนใน
ครับผม
Luck Today กันครับอ่ะถ้าพร้อมแล้ว
ครับทำยังไงครับพี่อาร์มนำ
นูต้องให้คนนู้น
ยังไง
อ่ะ1 2 3อ่ะ
ทำไงอ่ะ
P A P.
อันนี้เต้นนี้ก่อน
I have a pen เตรียมตัว I have a pen
อย่างนี้ ก่อนอย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อน
อย่างนี้ก่อน
นี่อินไปปะเนี่ย
อ่ะเต้นตาม
เอาท่ามาท่าแรก I have a pen
I have pen อ่ะ I have a
I have an apple อ่ะ
apple อ่า
Apple pen
ซ้ำอีกรอบ
แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น
pen
อันนี้เป็น pineapple
pineapple
I have a pineapple
pineapple
อ่า
pineapple pen
pineapple pen
อีกรอบ
อันนี้พูดต่อเนื่อง pen pineapple apple pen
Pineapple pineapple เดี๋ยวไปซ้อมมาก่อน
ขอบคุณรอนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
Pineapple, apple pen.
ขอบคุณครับ